สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักครับ ผมได้มาอยู่ที่งานบุญบั้งไฟที่ตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะฮะ เราจะมาพบกับเรื่องราวของงานบุญบั้งไฟนะครับความเป็นมาอย่างไรแบบไหนนะครับ เราจะพาท่านไปพบกับท่านนายกอัญชลีแจ่มแจ้งไปสอบถามเรื่องราวกันนะฮะว่าเป็นมาอย่างไรตามผมไปเลยครับ ขณะนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กับท่านนายกอัญชลีแจ่มแจ้งนะครับ จะสอบถามท่านว่าเออเป็นมาอย่างไรนะฮะการงานบุญบั้งไฟงานนี้นะครับ เรามาพบกับท่านนายกครับ สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ก็งานนี้รู้สึกว่าจะสนุกสนานดีนะฮะ
ค่ะ
ได้รับความนิยมดีนะ
ค่ะค่ะ
ครับความเป็นมาอย่างไรครับกับเกี่ยวกับเรื่องงานบุญบั้งไฟงานนี้ครับจุดประสงค์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคนพื้นที่ในตำบลทุ่งขนานจะเป็นคนทางอีสาน ทางอุบล ทางสุรินทร์ และศรีสะเกษ
ครับ
เขามีประเพณีที่ว่าเชื่อถือว่าการที่ทำบุญบั้งไฟขึ้นมาจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
อ๋อครับ
อ่า ทำให้มีผลผลิตเกษตรกรได้เพิ่มมากขึ้นทำให้มีรายได้มากขึ้นในส่วนของตำบลทุ่งขนาน
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ เลยเป็นประเพณีส่วนหนึ่งที่เราเอามานำมาจากภาคอีสานนะคะที่มาดำมาดำเนินการในอบต.ทุ่งขนาน
ครับ
แล้วก็ร่วมกับสภาวัฒนธรรมตำบลทุ่งขนาน
อ๋อครับแล้วส่วนใหญ่ที่มาทำบุญบั้งไฟเนี่ยครับส่วนใหญ่นี้ประชาชนมาจากไหนครับมาจาก
ค่ะ ส่วน ส่วนใหญ่จะประชาชนจะมาอยู่ในพื้นที่ทุ่งขนานค่ะมันจะแบ่งเป็นสี่โซน
ครับ อ๋อ
นะคะ สี่โซน แล้วก็ร่วมทั้งสตอนหนึ่งบ้างนะคะรวมแล้วห้าบ้าง
อืม ฮะ
ห้าบ้างไฟเอนะคะ แล้วก็ขบวนนางรำห้าบ้าง ห้าขบวนค่ะ
ครับอ๋อส่วนใหญ่แล้วก็เป็นประชาชนที่มาทำมาหากินอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมแล้วก็ การที่จัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยฮะ สามารถที่จะมีรายได้กระจายให้กับประชาชนไหมครับ
ค่ะ ส่วนหนึ่งทำให้พ่อค้าประชาชนได้มาขายสินค้าในพื้นที่ที่จัดงานในวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า
อ่า
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือทำให้ฝนตกนะคะอ่า
ครับ
ทำผลผลิตทำให้ได้ผลผลิตมาก มากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
อ่าครับผม
แล้วก็ทำให้ อ่า มวลชนสื่อ สื่อ สื่ออื่นๆได้รับรู้ว่า เออ ประเพณีบุญบั้งไฟ
ครับ
มีเฉพาะที่ เอ่อ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขนานนะคะ
อ๋อครับครับปีนี้จัดเป็นปีที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ปีนี้ที่ผู้บริหารได้เข้ามาถือว่าเป็นปีนี้ปีที่สองนะคะก็จัดปีที่สองนะคะค่ะ
ปีที่สอง ครับอ่า
แต่ว่าในส่วน ในส่วนที่จัดดำเนินการเริ่มแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ
ครับ
โดยผู้ใหญ่นาวบัวใหญ่นะ เป็นคนที่เริ่มจัดก่อน
อ่า
จากหมู่บ้านเป็นคนทำเองนะคะ อ่า ตอนนี้พอถึงเวลาช่วงนี้ ช่วงที่ผู้บริหารได้เข้ามา แล้วก็เล็งเห็นความสำคัญ
ครับ
ของประเพณีอีสานนะคะ ก็ส่งงบ งบประมาณนะคะสนับสนุนงบประมาณมาส่วนหนึ่งที่มาจะช่วย
อ๋อครับ นะ
สืบสานประเพณีของอีสานค่ะ
ครับผม ครับแล้วก็ปีที่แล้วกับปีนี้มันแตกต่างกันตรงไหนไหมฮะ
ปีที่แล้วรู้สึกว่าประสบความสำเร็จไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่แต่ปีนี้ก็เข้าใจว่างานค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นแล้วคนที่จะ
ครับ ครับ
คือสนใจนะคะเขามากขึ้นค่ะแล้วก็มีสื่อ
อ่า
สื่อที่จะมาเรียนรู้ในประเพณีของเรามากขึ้นค่ะ
ครับ ครับ ก็นะฮะในวันนี้ก็ขอบคุณท่านนายกมากเลยทีเดียวนะครับที่
ค่ะ
ให้ความรู้นะครับบอกเล่าถึง
ค่ะ
เรื่องราวของงานบุญบั้งไฟกันนะฮะวันนี้ขอบคุณท่านนายกมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับเราก็ได้ฟังเรื่องราวต่างๆจากท่านนายกแล้วนะฮะเราก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นมาอย่างไรนะครับงานบุญบั้งไฟนะฮะและโอกาสหน้านะครับเราจะมาพบกับคุณผู้ชมใหม่นะครับติดตามเรื่องราวต่อไปนะฮะว่าเราจะไปพบไปเจอกันที่ไหนนะครับวันนี้ผมเอกสุริยาทองสาพร้อมด้วยท่านนายกอัญชลีแจ่มแจ้งนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ